สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้คำศรีก็สิมาใส่เบ็ดครับเนาะใส่เบ็ดขวดเนาะ ใส่เบ็ดมัดใส่ขวดครับมื้อนี้ก็สิขี่เรือใส่นะครับใส่ในหนองหนองสานะครับ ใส่เหงือกุ้งเนาะครับเหงือกุ้งเนาะ ลองเบิ่งเนาะครับ เหงือกุ้งใหญ่ ตามเบิ่งครับพี่น้องมันจะได้ตัวบ่ อันแรกคำศรีก็ใส่แล้วครับปล่อยไปเนาะ ใส่แบบปล่อยเลยครับพี่น้อง ใส่เหงือกุ้งเนาะ อันนี้คือกุ้งเฮาครับพี่น้อง กับเหงือกุ้งเนาะคำสีก็ตัดเป็นเป็นชิ้นเป็นชิ้นเนาะครับ ทำเป็นชิ้นประมาณนี้นะครับพี่น้องเนาะ เกี่ยวกับเบ็ดครับ อันที่สองครับหมายที่สองเนาะ อันนี้อันที่สองครับพี่น้องเนาะใส่ไปแล้วสองอันครับอันนึงร้อยไปแล้วอันนึงลองปล่อยแล้วเมืองครับพี่น้องลมพัดไปเนาะ ลมก็สิพัดไปยังน้อยนึง อันที่สองเราใส่แล้วครับเนาะ มัดใส่กับกอหญ้านิดนึงครับเนาะเอามาอย่าง หลังที่สามครับพี่น้อง ครับพี่น้องคำสีกับใส่แล้วเนาะครับช่วงที่ใส่กับไทยบ่ได้นะพี่น้องเนาะมาผู้เดียวมื้อนี้ครับ มาผู้เดียวเนาะ อ่า มีคนถือกล่องเนาะ มีคนถือกล่องให้ ใส่แล้วครับพี่น้องเนาะประมาณสิบกว่าหลังเนาะใส่ตามตะลิงนี่นะครับพี่น้องเนาะ ใส่ตามตะลิงนี่แหละเนาะ ใส่ตามฟังครับ เดี๋ยวสักพักนึงเขาลงมาหยามนะพี่น้องเนาะ คำสีใส่ประมาณสิบหลังนะสิบหลังครับ วันนี้ก็ มาใส่เบ็ดเงือกุ้งเนาะเงือกุ้งเงือกุ้ง เอาเงือกุ้งมาลองเบิ่งครับใส่แบบเบ็ด เบ็ดทุ่นร้อยเนาะ ร้อยอันขวดน้ำพลาสติกนะครับพี่น้อง ขวดน้ำพลาสติก ลองเบิ่งครับวันนี้ ใส่ในสระบ่อดินเก่าครับพี่น้อง บ่อใหญ่ลึกพอสมควรนะครับ คำสีก็มาอยู่เนาะ ในบ่อเนาะมื้อนี้ก็นั่งเรือมาครับ ขี่เรือเนาะเรามีเรืออยู่ เรือเหล็ก <laughs> ได้เรือเหล็กมาลำหนึ่งครับพี่น้อง คำสีใส่ ตามตะลิงนะครับใส่เบ็ดเนาะใส่เบ็ดตามตะลิงเขาจังมาหยามอีกรอบนึงครับ ค่ำแล้วเนาะช่วงนี้ค่ำแล้วเนาะ ค่ำๆจังหน่อยยังสิลงมาหยามครับพี่น้อง ใส่ตามตะลิงนี่แหละนะ รอบปลาผือปลากกนี่นะพี่น้องเนาะ บ่ฮู้ว่าสิมีป่าบ่เนาะ คำสียังไม่เคยใส่ครับ ก็ลองใส่ลองเบิ่งเนาะป่าค่อนข้างข้างหาหลายอยู่เนาะป่าหลายอยู่ ป่าคอป่ายี่สบเนาะป่า หลายป่าเนาะป่าอีจนเนาะป่าชะโดก็มีเนาะ มีหลายป่าพี่น้อง ก็เริ่มตกแล้วพี่น้อง จะได้ขึ้นห่มขึ้นเศร้าห่มกันพี่น้องเนาะสิมาใหม่เนาะ